มาพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวคือเก่าครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวคือเก่าครับ อืม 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 เผ็ดสะใจ พริกสดๆจากต้น เผ็ดๆเลยพี่น้อง อืม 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 หัวผ้าดิใส่เลยพี่น้อง อืม ลองอีก คำหนึ่ง อืม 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 แซ่บๆ โอ้เผ็ด แบบ สุดยอดเลยพี่น้อง อืม สีสันเป็นกินพี่น้องน้ำข้นๆ ครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวดิว ขอตัวลาไปกินต่อกันพี่น้อง ครับเมนูนี้เมนูง่ายๆพี่น้องลองไปเฮ็ดกันกินเบิ่งครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดิวด้วยนะครับ เจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ